ที่ดินมือเปล่านี่คืออะไร เวลาฟ้องร้องดำเนินคดีกันเนี่ยใครจะเป็นคนได้เปรียบ แพ้ชนะดูกันตรงไหน วันนี้เดี๋ยวผมจะอธิบายให้ฟังเกี่ยวกับที่ดินมือเปล่า ในทุกข้อทุกประเด็นแบบเข้าใจง่ายๆเลยครับ สวัสดีครับกลับมาพบกับผมทนายเพชรจากช่องsrisunglawนะครับ คดีที่ดินมือเปล่าเนี่ยมีขึ้นสู่ศาลกันเยอะมากเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นคดีอาญาอย่างคดีบุกรุก คดีฉ้อโกงหลอกลวงซื้อขายกัน หรือคดีแพ่งอย่างคดีฟ้องขับไล่เรียกค่าเสียหายแย่งที่ดินกันเนี่ยก็มีให้พบเห็นกันอยู่บ่อยๆ แต่หลายคนเองก็ยังไม่มีความเข้าใจว่าไอ้ที่ดินมือเปล่าเนี่ยมันคืออะไรกันแน่ มันส่งผลดีผลเสียต่อใครบ้าง แพ้ชนะเนี่ยเขาดูกันตรงไหน ฟังคลิปนี้จนจบคุณจะรับคำตอบอย่างแน่นอนเลยครับ ก่อนอื่นไปทำความเข้าใจกันก่อนว่าที่ดินมือเปล่าเนี่ยคืออะไร ที่ดินมือเปล่าเนี่ยไม่ได้มีบัญญัติไว้ในกฎหมายเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นประมวลกฎหมายที่ดิน ประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์ ไม่มีคำนี้ในประมวลกฎหมายที่ดินและประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์ แต่เราจะเห็นคำนี้บ่อยในอะไรครับ ในคำฟ้อง ในคำให้การ แล้วก็ในคำพิพากษาศาลฎีกา รวมถึงตำรากฎหมายต่างๆเนี่ย ก็จะมีการพูดถึงที่ดินมือเปล่าไว้เยอะมากเลย เพราะที่ดินมือเปล่าเนี่ยมันเป็นที่ดินนอกสารบบนะครับ มันทำให้มีปัญหาข้อพิพาทกันเยอะมากเลย ซึ่งจากแนวคำพิพากษาศาลฎีกา จากคำอธิบายของนักกฎหมายเนี่ยเขาตีความกันมาได้ว่าที่ดินมือเปล่าเนี่ยคือที่ดินที่ ยังเป็นของรัฐอยู่ เอกชนเนี่ยยังไม่มีกรรมสิทธิ์ เป็นที่ดินที่เอกชนเนี่ยอาจจะมีสิทธิ์ครอบครองอยู่นะครับ แต่กรรมสิทธิ์มันยังเป็นของรัฐ ยังไม่มีเอกสารสำคัญที่แสดงกรรมสิทธิ์ที่ดิน ก็คือโฉนดที่ดิน โฉนดตาจอง ตาจองที่ระบุว่าได้ทำประโยชน์แล้ว หรือโฉนดแผนที่นะครับ ทั้งเนี่ยตามประมวลกฎหมายที่ดินมาตราสองเนี่ยที่ดินที่จะถือว่ามีกรรมสิทธิ์ได้นะครับ จะต้องเป็นที่ดินที่รัฐเนี่ยออกโฉนดที่ดินให้แล้วนะครับ หรือที่เขาเรียกว่านสสี่ ถ้าที่ดินที่ยังไม่ได้ออกโฉนดนะครับ ถือว่าเป็นที่ดินของรัฐอยู่เสมอนะครับ เอกเอกชนจะมีได้ก็มีแค่สนิทสิทธิ์ครอบครองเท่านั้น ดังนั้นจึงกล่าวได้ว่าคำว่าที่ดินมือเปล่าเนี่ยหมายความรวมถึงที่ดินทุกประเภทที่ยังไม่มีการออกโฉนดนะครับ ดังนั้นที่ดินมือเปล่าเนี่ยอาจจะเป็นที่ดินนสสาม นสสามก นสสามขนะครับ ที่ดินสคหนึ่ง ที่ที่ดินภปทห้า ที่ดินที่มีใบไต่สวนใบจองใบเหยียบย่ำ พวกนี้ถือว่าเป็นที่ดินมือเปล่าทั้งหมดเลย ถึงแม้ว่าจะมีเอกสารที่รัฐออกให้เพื่อรับรองการครอบครอง รัฐอนุญาตให้แจ้งการครอบครอง มีการเสียภาษีให้กับรัฐ แต่ที่ดินต่างๆเนี่ยถือว่ารัฐยังเป็นเจ้าของอยู่ จึงเป็นที่ดินมือเปล่าอยู่นะครับ แล้วก็มีที่ดินมือเปล่าอีกประเภทหนึ่งคือที่ดินมือเปล่าแบบเปล่าเปล่าจริงๆนะครับ คือไม่มีเอกสารยืนยันอะไรเลย ภาษีก็ดอกหญ้าก็ไม่เคยไปเสียนะครับ แบบนี้เขาเรียกว่าที่ดินมือเปล่าจริงๆนะครับ ดังนั้นแล้วเนี่ยจึงบอกได้ว่าจริงๆแล้วที่ดินในประเทศไทยเนี่ยอาจจะแบ่งออกเป็นหนึ่งคือที่ดินมีโฉนดหรือที่ดินที่เจ้าของมีกรรมสิทธิ์ และที่ดินประเภทที่สองคือที่ดินมือเปล่าประเภทที่มีเอกสารยืนยันการครอบครอง เช่นที่ดินมือเปล่าแต่มีนสสามนะ มี สคหนึ่งนะมีภปทห้านะกับอีกประเภทหนึ่งคือที่ดินมือเปล่าจริงๆที่ไม่มีเอกสารยืนยืนยันการครอบครองเลยนะครับแล้วที่ดินมือเปล่าเนี่ยการที่เรามีชื่ออยู่ในเอกสารที่ยืนยันต่างๆที่ผมพูดถึงเนี่ยมันจะมีประโยชน์ไหมครับในเมื่อเราไม่มีกรรมสิทธิ์ก็ต้องบอกว่าอย่างนี้นะครับถึงแม้ว่าที่ดินมือเปล่าเนี่ย คนที่มีชื่อในเอกสารเนี่ยจะไม่มีกรรมสิทธิ์มีแค่สิทธิ์ครอบครองก็ตามแต่ การที่คุณมีชื่อในเอกสารเนี่ยนะครับมันก็เป็นประโยชน์อย่างแน่นอนเลยครับในการฟ้องหรือการต่อสู้คดีกันการที่คุณมีชื่ออยู่ในสสสามมีชื่ออยู่ในภปทห้านะครับมีชื่ออยู่ในสคหนึ่งในใบไต่สวนใบจองเนี่ยนะครับถึงแม้จะไม่ได้ยืนยัน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ว่าคุณจะเป็นเจ้าของกรรมสิทธิ์นะครับหรือคุณจะเป็นผู้ครอบครองทรัพย์สินนั้นแต่มันก็แสดงให้เห็นอย่างหนึ่งแหละว่าคุณมีความเกี่ยวข้องมีที่มาที่ไปนะครับมีความน่าจะเป็นเจ้าของผู้ครอบครองทรัพย์สินนั้นอยู่โดยเฉพาะอย่างยิ่งที่ดินมือเปล่าประเภทนสสามเนี่ยกฎหมายให้การรับรองคุ้มครองนะครับโดยศาลฎีกาเนี่ยได้พัฒนาคำพิพากษาศาลฎีกามารับรองแล้วนะครับว่าเจ้าของที่ดินมือเปล่าประเภทนสสามเนี่ยนะครับหากมีชื่ออยู่ในสสสามเนี่ยกฎหมายให้ประโยชน์จากข้อสันนิษฐานตามกฎหมายตามประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์มาตรา หนึ่งสามเจ็ดสามว่าเป็นผู้มีชื่ออยู่ในทะเบียนที่ดินนะครับคนที่มีชื่ออยู่ในสสสามเนี่ยเขาจะสันนิษฐานไว้ก่อนเลยว่าคุณเนี่ยน่าจะเป็นคนครอบครองทรัพย์สินนั้นนะครับคนอื่นที่ไม่ได้มีชื่ออยู่ในทรัพย์สินเพศนสสามเนี่ยนะครับถ้าจะมาบอกว่าตัวเองเป็นผู้ครอบครองเนี่ยต้องนำสืบหักล้างข้อสันนิษฐานตามกฎหมายนะครับตามตัวอย่างคำพิพากษาศาลฎีกาที่ผมขึ้นให้ดูนะครับแต่ข้อสันนิษฐานดังกล่าวก็ไม่ใช่ข้อสันนิษฐานเด็ดขาดนะครับถ้าเกิดว่าเรามีชื่อในสนสสามแต่เราไม่ได้ครอบครองปล่อยให้คนอื่นครอบครองอย่างเจ้าของเนี่ยนะครับเราก็อาจจะสูญสิ้นสิทธิ์ได้นะครับก็เป็นหน้าที่ที่ฝ่ายตรงข้ามเนี่ยจะต้องมานำสืบโต้แย้งหักล้างคัดค้านนะครับข้อสันนิษฐานของกฎหมายแต่ก็พูดง่ายๆว่าเราก็ทำงานง่ายขึ้นแหละกรณีนสสามเนี่ยเราเวลาเราเป็นเจ้าของเนี่ยใครมาจะโต้แย้งสิทธิ์กับเราเนี่ยเรามีชื่ออยู่ในทะเบียนเนี่ยเราได้เปรียบนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเป็นที่ดินมือเปล่าประเภทอื่นๆนะครับอย่างที่เราพูดไปแล้วนะครับเป็นภบทห้าเป็นสคนะครับเป็นใบจองใบเหยียบย่ำอะไรก็แล้วแต่เนี่ย คนที่มีชื่ออยู่ในเอกสารนะครับไม่ได้รับข้อสันนิษฐานทางกฎหมายนะเออคุณจะเป็นผู้ขออนุญาตปลูกสร้างคุณจะเป็นเอ่อ ผู้ขอทะเบียนบ้านนะครับคุณจะมีผู้หลักฐานการเสียภบทห้าเนี่ยนะครับเขาก็ไม่ถือว่าคุณได้รับประโยชน์จากข้อสันนิษฐานตามกฎหมายว่าคุณเป็นผู้ครอบครองนะครับจะต้องมานำสืบกันอีกทีหนึ่งว่าเอ๊ะคุณครอบครองทรัพย์สินนี้จริงไหมนะมีคนอื่นครอบครองอยู่หรือเปล่านะครับแต่ถ้าถามผมนะครับจากประสบการณ์ของผมเองเนี่ยนะครับ มีไว้ดีกว่าไม่มีแน่นอนนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ระหว่างอ่าระหว่างที่ไม่มีเอกสารอะไรเลยกับมีเอกสารภบทห้ามีเอกสาร ใบจองสคหนึ่งเนี่ยนะครับถึงแม้ดูตามกฎหมายมันอาจจะไม่ได้แตกต่างกันมากแต่ในทางปฏิบัติในทางสู้คดีเนี่ยก็ถือว่ายังเป็นหลักฐานที่มีน้ำหนักอย่างหนึ่งนะครับเพียงแต่ว่ามันไม่ได้มีน้ำหนักถึงขั้นไปเป็นข้อสันนิษฐานทางกฎหมายอย่างนสสามแต่ก็เป็นหลักฐานที่มีน้ำหนักอย่างหนึ่งที่สามารถใช้นำสืบได้เป็นอย่างดีเลยครับตะกี้เราพูดถึงประโยชน์ของการมีชื่อในเอกสารไปแล้วนะครับทีนี้เรามาดูเรื่องของการครอบครองบ้างเนื่องจากที่ดินมือเปล่าเนี่ยนะครับเขาถือว่าเป็นที่ดินของรัฐเพราะฉะนั้นเขาจะให้ความสำคัญว่าใครทำประโยชน์ในที่ดินมือเปล่าก่อให้เกิดประโยชน์กับทรัพย์สินนั้นนะครับทำให้บ้านเมืองเจริญรุ่งเรืองขึ้นมาทำให้ทรัพย์สินมันงอกเงยงอกงามปลูกผลหมากรากไม้สร้างผลประโยชน์ในที่ดินเนี่ยกฎหมายเนี่ยเขาจะชอบคนแบบนี้มากกว่านะครับมากกว่าไอ้พวกที่มีชื่ออยู่เพียงเดียวแต่ไม่ทำนะครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย คนที่ครอบครองที่ดินมือเปล่าเนี่ยเวลาต่อสู้คดีจะได้รับประโยชน์จากข้อสันนิษฐานทางกฎหมายนะครับว่า คนไหนครอบครองทรัพย์สินนั้นอยู่เนี่ยประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์นะครับมาตราหนึ่งสามหกเก้าจะสันนิษฐานไว้ก่อนว่าคนคนนั้นเนี่ยครอบครองไว้เพื่อประโยชน์ของตัวเองครอบครองไว้อย่างเจ้าของนะครับ ดังนั้นแล้วเนี่ยนะครับถ้าคนไหนครอบครองทรัพย์สินอยู่นะครับแล้วต่อให้ไม่มีเอกสารนะครับฝ่ายตรงข้ามอาจจะมีเอกสารเป็นภบทเป็นสคเป็นใบจองใบเหยียบย่ำเนี่ยนะครับอันเนี้ยระหว่างคนที่มีชื่อในเอกสารกับคนที่ครอบครองที่ดินมือเปล่านะครับคนที่มีชื่อในเอกสารเสียเปรียบคนที่ครอบครองนะครับเพราะที่ดินมือเปล่ามีแต่สิทธิ์ครอบครองคนครอบครองเนี่ยจะได้รับผลประโยชน์มากกว่านะครับยกเว้นแต่เป็นที่ดินมือเปล่าประเภทนสสามที่ศาลให้การรับรองเป็นพิเศษนะครับให้สิทธิ์เป็นพิเศษมากกว่าที่ดินมือเปล่าประเภทอื่นๆนะครับ ดังนั้นแล้วเนี่ยผมสรุปให้ฟังง่ายๆในการฟ้องในการต่อสู้คดีที่ดินมือเปล่าเนี่ยมันต้องดูอย่างนี้หนึ่งถ้าเป็นที่ดินมีนสสามมันจะเปรียบได้กับที่ดินมีโฉนดเลยนะครับคือที่ดินที่มีนสสามเนี่ยจะถือว่าใครที่มีชื่อในนสสามนั้นเนี่ย จะสันนิษฐานไว้ก่อนว่าเป็นเจ้าของเป็นผู้มีสิทธิ์ครอบครองนะครับใครที่จะมาบอกว่าตัวเองเป็นเจ้าของเนี่ยที่ไม่มีชื่ออยู่ในเอกสารเนี่ยต้องนำสืบหักล้างข้อสันนิษฐานทางกฎหมายนั้นนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเป็นที่ดินมือเปล่าประเภทอื่นๆนะครับภบทสคใบจองใบเหยียบย่ำอย่างที่ผมพูดนะครับคนที่ครอบครองทรัพย์สินเนี่ยนะครับจะได้รับประโยชน์จากข้อสันนิษฐานทางกฎหมายว่าเป็นเจ้าของเป็นผู้มีสิทธิ์ครอบครองนะครับคนที่มีชื่อในภบทในสคนะครับไม่ได้รับประโยชน์จากข้อสันนิษฐานต้องนำสืบหักล้างข้อสันนิษฐานนะครับ แต่อย่างไรก็ดีระหว่างถ้าเกิดว่ามันมีการโต้เถียงกันมันมีการสู้กันว่าที่ดินแปลงเนี่ยใครเป็นคนครอบครองกันแน่นะครับระหว่างสองคนเนี่ยนะครับแน่นอนว่าถ้ามันยังเถียงกันอยู่ว่าใครครอบครองนะครับไม่ใช่ฟังเป็นที่ยุติว่าใครครอบครองแล้วนะถ้าเถียงกันอยู่ว่าใครครอบครองเนี่ยการที่ใครมีเอกสารมีเป็นชื่อเขาเนี่ยไม่ว่าจะเป็นภบทเป็นสคเป็นใบจองใบเหยียบย่ำเนี่ยคนนั้นเนี่ยก็ถือว่าได้ได้เปรียบในทางคดีนะครับว่ามีความเกี่ยวข้องมีความเป็นมาเป็นไปเกี่ยวกับ ทรัพย์สิน ที่ดินพิพาทนั้นถึงได้มีชื่อนะครับสรุปแล้วที่ดินมือเปล่านะครับมันจะมีที่เป็นพิเศษคือนสสามอย่างเดียวที่เหลือนะครับคนที่ครอบครองได้ประโยชน์ ทีนี้เราไปรู้กันแล้วว่าที่ดินมือเปล่าคือใครใครได้เปรียบใครได้เสียเปรียบในกรณีที่ดินมือเปล่านะครับเรามาดูว่าพอเป็นเจ้าของที่ดินมือเปล่าเนี่ยมีสิทธิ์อะไรได้บ้างก็ต้องบอกว่าคนที่เป็นเจ้าของที่ดินมือเปล่าเนี่ยนะครับ ถึงแม้ว่าที่ดินนั้นเนี่ยยังเป็นของรัฐอยู่บางคดีบางเรื่องเนี่ยอาจจะเรียกว่าเป็นความผิดด้วยซ้ำที่ไปครอบครองที่ดินของรัฐที่มันต้องห้ามแต่ระหว่างเอกชนกับเอกชนด้วยกันเองระหว่างประชาชนด้วยกันเองเนี่ยกฎหมายให้การรับรองคุ้มครองไม่งั้นบ้านเมืองก็คงจะเกิดความวุ่นวายนะครับถ้าไม่ให้การรับรองครอบครองคนที่อยู่ในที่ดินหรือมีสิทธิ์ในที่ดินมาก่อนนะครับดังนั้นเนี่ยคนที่อยู่ในที่ดินมือเปล่ามีสิทธิ์ครอบครองที่ดินมือเปล่าเนี่ยนะครับไม่ว่าจะมีเอกสารสิทธิ์หรือไม่จะเป็นที่ดินมือเปล่าแบบเปล่าจริงๆหรือที่ดินมือเปล่าแบบมีเอกสารเนี่ยนะครับ ก็มีสิทธิ์หลายอย่างเลยนะครับเช่นสิทธิ์ในการใช้สอยในการอยู่อาศัยสามารถที่จะ หวงกันไม่ให้ใครมารบกวนการครอบครองได้ใครมาสร้างอะไรขวางหน้าบ้านเราให้เราเข้าออกไม่ได้แล้วก็ฟ้องรบกวนการครอบครองได้นะครับฟ้องขอให้ยกเลิกการรบกวนการครอบครองได้ใครมาทำเสียงดังทำให้เราเดือดร้อนรำคาญเราก็ฟ้องได้นะครับใครจะเข้ามาแย่งการครอบครองเข้ามาบุกรุกเนี่ยเราก็ฟ้องคดีได้ทั้งคดีแพ่งทั้งคดีอาญานะครับฟ้องขับไล่ฟ้องห้ามการรบกวนการครอบครองเนี่ยกฎหมายก็ให้สิทธิ์นะครับเจ้าของที่ดินมือเปล่าไว้หลายอย่างไว้หลายประการเลยนะครับถึงแม้ว่าการครอบครองที่ดินมือเปล่าจะไม่มีกรรมสิทธิ์นะครับแต่ก็ใช้ยันระหว่างเอกชนด้วยกันเองได้แต่ถ้าวันหนึ่งรัฐเขาจะเอาคืนก็โดนเอาคืนได้นะครับแต่การฟ้องดังกล่าวเนี่ยจะมีระยะเวลาในการดำเนินการที่จะต้องรวดเร็วนิดนึงนะครับเขาไม่ต้องการให้คุณปล่อยเรื่องไว้นานเพราะฉะนั้นภายในหนึ่งปีนับแต่วันที่คนมารบกวนการครอบครองจะมาบุกรุกจะมาแย่งการครอบครองคุณเนี่ยคุณต้องฟ้องแล้วนะครับไม่งั้นก็อาจจะถูกศาลยกฟ้องได้ แล้วที่ดินมือเปล่าเนี่ยนะครับ มันไม่ใช่ของคุณเองมีแค่สิทธิครอบครองเนี่ยมันเอาไปขายได้ไหม ก็ต้องบอกว่าสิทธิครอบครองเนี่ยนะครับมันก็ถือว่าเป็นทรัพย์สินอย่างหนึ่งนะครับถึงแม้ว่าจะเป็นของรัฐอยู่แต่สิทธิ์ในการครอบครองก็ถือว่าเป็นมูลค่าอย่างหนึ่งเป็นสิ่งอย่างหนึ่งที่สามารถซื้อขายจำหน่ายจ่ายโอนกันได้นะครับ ดังนั้นที่ดินมือเปล่าเนี่ยนะครับจึงสามารถที่จะขายกันได้อยู่เสมอเลยนะครับซึ่งวิธีในการขายเนี่ยมันก็ขายได้หลายแบบนะครับถ้าเป็นที่ดินมือเปล่าประเภทพิเศษอย่างนสสามที่กฎหมายให้การรับรองคุ้มครองเป็นพิเศษเนี่ยมันมีประมวลกฎหมายที่ดินมาตราสี่ทวิเขาวางหลักไว้ว่านสสามเนี่ยสามารถโอนได้เหมือนโฉนดเลยเปลี่ยนชื่อหลังนสสามได้นะครับเพราะฉะนั้นการโอนขายที่ดินประเภทนสสามเนี่ยนะครับสามารถทำได้สองวิธีด้วยกันนะครับคือไปจดทะเบียนโอนที่สำนักงานที่ดินเหมือนโอนโฉนดนะครับซึ่งถ้าเกิดคุณทำอย่างนั้นเนี่ยก็ถือว่าการโอนสมบูรณ์ครบถ้วนแล้ว กับอีกประเภทหนึ่งคนไทยไม่รู้เป็นอะไรเขาเปิดกฎหมายเปิดให้โอนแล้วก็ไม่ยอมไปโอนกันเขาโอนชื่อในนสสามได้ก็ไม่ยอมไปโอนส่งมอบโฉนดให้กันไปนะครับแบบนี้ก็ถือว่าเป็นการซื้อขายที่ถูกต้องตามกฎหมายที่กฎหมายให้การรับรองนะครับ ก็คือการซื้อขายที่ดินนสสามเนี่ยถือว่าเป็นที่ดินมือเปล่ามันมีสิทธิ์แค่สิทธิ์ครอบครองนะครับถึงแม้กฎหมายจะบังคับคุณแล้วว่าจะต้องไปทำหนังสือจดทะเบียนต่อเจ้าหน้าที่นะครับคุณไม่ทำคุณโอนขายกันเองนะครับไปส่งมอบการที่ดินกันเองเนี่ยกฎหมายก็ยังรับรองคุ้มครองอยู่นะเพราะถือว่าเป็นการสละการครอบครองของเจ้าของที่ดินแล้วนะครับตามตัวอย่างคำพิพากษาศาลฎีกาที่ผมขึ้นให้ดู เพราะฉะนั้นการซื้อขายที่ดินนสสามเนี่ยจะเลือกทำวิธีหนึ่งวิธีใดก็ได้ถ้าเอาจริงๆนะคือสามารถจะไปโอนขายอย่างเดียวสามารถจะไปส่งมอบการครอบครองกันอย่างเดียวก็ได้แต่เอาจริงๆแล้วไม่ควรทำนะครับคือควรจะทำให้ครบทั้งสองอย่างนะครับคือส่งมอบการครอบครองแล้วก็ไปทำการจดทะเบียนซื้อขายให้ถูกต้องนะครับไม่ใช่ผมพูดอย่างนี้แล้วก็อ่ะไม่ต้องไปจดทะเบียนก็ได้อย่างเงี้ยซึ่งมันไม่ใช่นะครับถึงแม้ว่ากฎหมายเขาจะรับรองคุ้มครองก็จริงๆเนี่ยแต่มันเป็นข้อยกเว้นนะครับถ้าคุณไม่โอนเนี่ยชื่อทางทะเบียนก็ยังเป็นชื่อของผู้ขายอยู่มันก็จะไปเข้าหลักที่ผมพูดอยู่ตะกี้ว่าคนที่มีชื่อในกรรมสิทธิ์เขาจะได้รับประโยชน์จากข้อสันนิษฐานทางกฎหมายมากกว่าผู้ครอบครองคุณก็ต้องปวดหัวต้องไปสู้คดีกันอีกนะครับหรือเขาไปจดทะเบียนโอนขายคนอื่นมาเนี่ยนะครับคนอื่นเขาสุจริตเสียค่าตอบแทนเนี่ยอันนี้เหนื่อยอีกนะคุณอาจจะต้องไปนั่งสู้กับคนอื่นอีกต้องมานั่งดูอีกใครจะแพ้ชนะเพราะฉะนั้นถึงแม้ว่ามันทำได้แต่อย่าทำที่ดินมือเปล่าประเภทนสสามเนี่ยควรจะไปจดทะเบียนให้ถูกต้องนะครับ ส่วนการซื้อขายที่ดินมือเปล่าอีกประเภทอื่นๆนะครับคือที่ดินภปทห้าที่ดินสคหนึ่งที่ดินอะไรก็แล้วแต่เนี่ยที่มันถือว่าเป็นที่ดินมือเปล่าที่ไม่ได้รับความคุ้มครองเป็นพิเศษเนี่ยนะครับลำพังเพียงทำสัญญาซื้อขายแล้วก็โอนยกที่ดินให้แก่กันนะครับอ้าวผมผมย้ายออกมาพี่ย้ายเข้าไปอ้าวหรือเดี๋ยวจากจากนี้ไปผมทำสัญญาเช่านะผมครอบครองที่ดินแทนพี่นะผมไม่ได้สละสิทธิการครอบครองผมให้พี่แล้วแบบเนี้ยก็ถือว่าใช้ได้แล้วไม่จำเป็นต้องไปเปลี่ยนชื่ออะไรกันนะครับแต่ถ้าเอกสารในที่ดินประเภทนั้นเนี่ยมันสามารถเปลี่ยนชื่อได้เช่นภปทห้าสามารถไปเปลี่ยนชื่อผู้เสียภาษีได้เอกสารบางประเภทที่สามารถโอนเปลี่ยนชื่อได้ก็ควรไปโอนเปลี่ยนให้เรียบร้อยนะครับเพราะมันก็มีประโยชน์ในด้านทางการต่อสู้คดีหรือการยืนยันสิทธิ์อย่างที่ผมอธิบายฟังแล้วทีนี้มาถึงเรื่องสุดท้ายกันนะครับอย่างที่บอกไว้แล้วว่าสิทธิ์ครอบครองกับกรรมสิทธิ์เนี่ยมีผลแตกต่างกันที่ดินมีโฉนดมีกรรมสิทธิ์ที่ดินมือเปล่ามีแค่สิทธิ์ครอบครองนะครับความรับรองคุ้มครองในทางกฎหมายเนี่ยแตกต่างกันถ้าเป็นที่ดินมีโฉนดเนี่ยใครจะเข้ามาแย่งกรรมสิทธิ์เรานะครับเข้ามาบุกรุกที่เราเนี่ยกว่าเขาจะครอบครองจนได้กรรมสิทธิ์มันต้องสิบปีนะครับภายในระยะเวลาสิบปีเราสามารถฟ้องขับไล่ดำเนินคดีกับเขาได้อยู่ตลอดเวลานะครับแต่ที่ดินมือเปล่าเนี่ยมันเป็นของรัฐอยู่เลยคุณมีแค่สิทธิ์ครอบครองสิทธิ์คุณนิดเดียวนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเกิดคุณละเลยคุณไม่มาดูแลนะครับเออที่ดินก็ไม่ใช่ของคุณเขาให้คุณครอบครองเพื่อทำประโยชน์ให้กับรัฐให้กับประชาชนส่วนใหญ่ให้กับบ้านเมืองมันเจริญรุ่งเรืองขึ้นมาแต่คุณไม่เข้ามาดูแลไม่เข้ามาครอบครองปีนึงเนี่ยขาดทันทีนะครับฟ้องไม่ได้นะครับฟ้องไปศาลก็ต้องยกฟ้องก็เป็นเรื่องที่ที่ดินที่เป็นสิทธิครอบครองจะต้องระมัดระวังเรื่องระยะเวลาการถูกแย่งการครอบครองนะครับมันจะสั้นกว่ากรณีเป็นที่ดินมีโฉนดมากเลยนะครับ สำหรับวันนี้เพื่อนๆที่ฟังอยู่ก็คงจะพอเข้าใจความแตกต่างนะครับว่าที่ดินมือเปล่าคืออะไรที่ดินมีกรรมสิทธิ์อะไรข้อดีข้อเสียนะครับการแพ้ชนะคดีกะมันดูกันตรงไหนก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์นะครับหากสนใจข้อกฎหมายเกี่ยวกับคดีที่ดินอย่างเงี้ยนะครับไปดูใน playlist ของผมได้ในเรื่องของคดีที่ดินเนี่ยผมจะเอาความรู้เกี่ยวกับกฎหมายคดีที่ดินฟ้องเปิดทางครอบครองปรปักษ์เนี่ยมาพูดให้ฟังแบบเข้าใจง่ายๆสำหรับวันนี้ผมก็ต้องจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนสวัสดีครับ